สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน พบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกวันหนึ่งนะคะก็พบกันทุกวันค่ะพูดคุยกับแฟนคลับทุกวันนะคะขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะคะทุกๆท่านที่ช่วยกันส่งเงินโอนเงินมาช่วยสาวดำสร้างศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้และ ปู่ศรีวิชัยนะคะแล้วก็ ศาลปู่เกี้ยงนะคะหรือว่าตู่ปู่เกี้ยงนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ สาวดำพารวยก็ซาบซึ้งน้ำใจของแฟนคลับของ เอฟ ซี ของสาวดำ เป็น เป็นความ ซาบซึ้งน้ำใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะเพราะว่าเราอยู่กันมานานแล้วสองปีนี้ ที่สาวดำเปิดช่องมานะคะแฟนคลับก็ จะเป็นคนล้วนแล้วแต่อยู่สายบุญกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะถูกหวยหรือถูกไอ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 ห้าน้อยหรือบางท่านไม่ถูกนะคะบางท่านมีอ่ามีมีมีปัจจัยเยอะพอที่จะส่งมามาช่วยสาวดำได้ก็ส่งมากันสี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งก็มีนะคะก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะคะ ทีนี้สาวดำก็มีอะไรก็ต้องเล่าแฟนคลับฟังเป็นประจำที่ท่านเข้าฝันที่ท่านบอกว่า ทำได้ให้โชคนะคะแฟนคลับใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่ได้เห็นคลิปไม่ได้คือเพิ่งมาติดตามสาวดำอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้ความเป็นมาของศาล ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ก็ขอเล่าให้แฟนคลับเข้าใจสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆของสาวดำนะคะคือเรื่องปู่องค์อาจย่าดอกไม้นี้จะมีมาตั้งแต่ เรื่องราวมาตั้งแต่สมัย โน่นนะคะตั้งแต่ลูกตั้งแต่น้องโอนะคะแม่ของน้องหนำเตยเนี่ยนะคะเขาได้ไปเกี่ยวข้าวในนาแล้วก็จะมีงูเหลือมตัวประมาณเท่าขานี่แหละค่ะรัดรัดเขาคือรัดขาเขาล้มทั้งยืนน่ะนะคะแล้วก็นี่ก็ตกใจก็ร้องเสร็จแล้วก็มีคนมาช่วยแล้วก็ตี ตีงูตัวนั้นน่ะถึงกับเสียชีวิตนะคะนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของทำไมถึงได้รู้จักศาลปู่องค์อา ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะเพราะว่าเป็นเป็นบริวารของท่าน ก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาอะไรก็ไม่หายจนเอาหมอลำมาลำมาทำมาแก้มาอะไรถึงได้รู้ว่า ที่ชาวบ้านที่เขาช่วยกันนะคะ มา ทำน้อง น้องงูตัวนั้นแหละค่ะงูเหลือมตัวนั้นแหละค่ะเขาก็ได้เสียชีวิตไปนั่นแหละก็เป็นที่มาถึงถึงได้รู้ว่านั่นคือบริวารของปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะเขาก็จะเอาชีวิตน้องโอไป แล้วก็มามีการ สาวดำก็ได้มีการทำพิธีอ้อนวอนขอชีวิตไว้ ท่านก็เลยบอกให้ยกศาลให้แล้วก็ให้ ท่านก็บอกชื่อเสียงเรียงนามท่านคือท่านชื่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้บริวารของท่านทั้งหมด นั่นนะคะอ่าก็นั่นแหละค่ะมันเป็นที่มาของที่ ถึงทำไมถึงได้รู้จักปู่องค์อาจย่าดอกไม้นี่คือความจริงที่สาวดำ เอาลงช่องไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เอฟ ซี เก่าๆก็จะรู้ดีค่ะ ต่อมาท่านก็ให้หวยมาตลอดสองตัวสามตัวบนล่างปู่องค์อาจย่าดอกไม้โดยโดยสื่อผ่านตาเกี้ยง ตาเกี้ยงนี่คือคือก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะที่ไปที่มานะคะ ก็ก็หลายท่านนะคะที่ได้ถูกถูกหวยกับ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้โดยที่ไปผ่านน้องหนามเตยแล้วก็ผ่านปู่เกี้ยงตาเกี้ยงอ่ะนะคะ ซึ่งต่อมาตาเกี้ยงก็ได้ บทอายุไขนะคะเสียชีวิตเมื่อ วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะด้วยอายุหกสิบเก้าปีกับสามเดือนซึ่งหวยก็ออกไปแล้วนะคะเก้าไอ้หกเก้าสามอ่ะนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้น ท่านก็มาให้หวยค่ะมาเขียนให้เลยค่ะคือให้น้องหนามเตยเนี่ยเป็นคนเขียน มาบอกมาบอกน้องหนามเตยตะเกียงมาบอกนะคะงวดแรกเลยก็เข้า นะคะงวดที่สองก็เข้างวดที่สามก็ให้สามตัวตรงเลยค่ะ สามตัวตรงเลยนะคะจำได้ทุกคนก็เคยถูกเยอะแยะมากมายนะคะกับสามศูนย์สามนะคะ นั่นแหละค่ะคือเป็นที่มาที่ไปทีนี้ ท่านก็ได้อยากได้ศาลเนี่ยแหละแต่ทีนี้สาวดำก็ได้รับปากกับท่านว่าจะยกให้แล้วก็ไม่ได้ยกสักทีก็สาเหตุก็ที่ว่า มันช่วงหน้าฝนพอดีค่ะ นะคะรถแมคโครเข้าไม่ได้ตอนนี้ก็ทำแล้วทำเอารถแมคโครมาเกตมาทำที่จะตั้งศาลอะไรก็ถ่ายลงไปให้แฟนคลับเห็นแล้วนะคะ ก็สาวดำก็พูดให้แฟนคลับฟังละเอียดค่ะตามที่นิสัยสาวดำจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะพูดอะไรต้องพูดละเอียดท่านจะได้เข้าใจโดยที่ไม่ต้องข้องคาใจนะคะก็มันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ นะคะทีนี้ก็ทีนี้พอ บางท่านก็ ก็แล้วแต่ปัจจัยท่านค่ะยี่สิบสามสิบบาทหลายคนมันก็รวมกันได้ละเป็นเป็นพันเป็นหมื่นนะคะทีนี้ศาลก็ตามต้องทำแบบเดิมแต่อาจจะ อาอาจจะดูดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิมก็ยิ่งดีละค่ะเพราะท่านก็ตั้งใจไว้แล้วบอกแล้วว่าจะให้โชคให้ลาภนะคะ ท่านก็บอกว่าทำได้ทำ ทำได้ทำให้ ได้โชคหรือหรือทำได้ให้โชคเงี้ยกับที่ท่านมาบอกกับตั้งแฟนคลับบางคนก็จำได้นะก็ยังคอมเมนต์มาเลยใช่พี่สาวดำ อ่าผมติดตามคลิปพี่สาวดำจำได้ทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอธิบายให้แฟนคลับรุ่นใหม่ๆให้ เอฟ ซี คนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามสาวดำน่ะได้รับทราบความเป็นมาค่ะ แน่นอนค่ะหลายท่านก็บอกให้โชคก่อนถึงจะให้คือท่านให้มามาหลายงวดแล้ว แต่สาวดำเนี่ยผิดเองค่ะคือผิดโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งศาลให้ท่านตามที่ตกลงไว้ ในความคิดของสาวดำก็กะว่าจะทำ อ่ามันหมดฝนนี่แหละค่ะพอดีก็ได้ไปสร้างวัดถ้ำนาคานะคะ พอไปสร้างวัดถ้ำนาคาศาลตรงนี้สาวดำก็ไม่ได้ทำเลยค่ะแล้วท่านก็เลยปิดโชคค่ะเนี่ยสาวดำก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมตั้งสี่งวดแล้ว อ่าเลขไม่เข้า ปิดปิดโชคนะคะก็เพิ่งมารู้เอาตอนที่ อ่า มารู้เอาตอนที่อาจารย์ฝันนะคะที่อาจารย์ท่านนอนอยู่ที่ที่สวนธรรมเนี่ยแล้วก็แม่ย่าไพรีท่านบอกแล้วก็พ่อปู่ ท่านบอกนะคะรวมทั้งพ่อปู่นาชินนะคะ พ่อปู่อุปหาตราชวงศ์ค่ะคือท่านถึงได้เปิดเผยความจริงว่าสาวดำได้ผิด อะไรผิดสัจจะอะไรไปตั้งสัจจะอะไรกับ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้เอาไว้นั่นแหละค่ะสาวดำพออาจารย์ฝันแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะท่านก็เลยปิดโชค ปิดโชคสาวดำปิดก่อนพระอาจารย์พระหลานพระน้องจะมาที่สวนธรรมสาวดำนะคะคือปิดก่อนนั้นก็คืองวดหนึ่ง งวดที่สองที่พระน้องกับพระหลานมาลงทำตรงนั้นน่ะตรงปู่องค์อาจย่าดอกไม้นั่นที่ว่าให้สี่แปดท่านจำได้ไหมคะ ท่านบังไว้เพราะว่า เราเลขก็ออกสามแปดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสาวดำเล่าละเอียดนี่ก็คงเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้สาวดำก็ยังงงว่าปกติ พระน้องพระหลานพ่อปู่สามแปดแปดไปลงทำที่ไหน ก็จะได้ไม่เข้าสองตัวบนก็เข้าสองตัวล่างบางครั้งเข้าถึงสามตัวก็มีทำไมสี่งวดนี้ไม่เข้าก็สาวดำก็ได้แต่เอะใจแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนะคะ ก็จนวันแล้ววันเล่าท่านถึงได้ บอกมาไอการจุดธูปขอขมาลาโทษก็ใช่ค่ะแต่เรายังทำไม่ถูกต้องก็คือยังไม่ได้ศาลให้ท่านนี่เป็นที่มาของการที่จะต้องรีบตั้งศาลให้เสร็จก่อนงวดนี้ค่ะ คือก่อนงวดเนี้ยนะคะไม่เกินไม่เกินยี่สิบห้าคือศาลจะต้องเสร็จเพราะว่าพระน้องกับพระหลานน่ะนะคะคือท่านก็จะมาลงทำ ท่านบอกว่าให้ทำศาลให้ท่านเสร็จแล้วให้ท่านจะให้โชคสามตัวรวมทั้งแม่ย่าไพรีนะคะที่ท่านบอก และสาวดำก็จะเดินทางไปวันที่ยี่สิบสองตามที่ตกลงกับแม่ย่าไพรีไว้นะคะ แล้วก็ทางศาลทางนี้ ก็สั่งของไปไว้ให้ช่างหมดแล้วนะคะช่างเขาขอเขาขุดหลุมทำอะไรแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เขาถึงจะ ขนเครื่องไม้เครื่องมือมาทำเขาบอกว่าไม่เกินสามวันเพราะว่าสาวดำใช้ เป็นเป็นโครงเหล็กหมดเลยค่ะนะคะ ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กมุงสันไทย เทปูนแล้วก็ทำ เป็นชั้นนะคะชั้นสูงๆชั้นแรกก็คือจะเป็นรูปปั้นปู่องค์อาจย่าดอกไม้ชั้นที่สองก็จะเป็นวางดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็บริวารของท่านก็จะเป็นช้างเป็นนางรำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็ชั้นที่สามก็จะเป็นชั้นที่วางของสำหรับมาเซ่นไหว้ท่านนะคะสาวดำก็ออกแบบมาแบบนี้นะคะตามเจตนา ของของสาวดำที่ทำให้ทำ สาวดำกับ เอฟ ซี นะคะแล้วสาวดำก็จะ ขึ้นให้เขาเขียนป้ายว่า ศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ก็จะบอกว่าสร้าง สาวดำ เอฟ ซี สร้างศาล ให้กับหรือจะเขียนว่าอาสมหรือศาลก็ต้องเป็นศาลเนาะ จ้ะ ถ้าว่าเป็น ขึ้นศาลก็ได้เนาะเอาศาลดีกว่าค่ะ ค่ะสาวดำพร้อม เอฟ ซี สร้างศาลถวาย ให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ แล้วก็มาให้ ปู่เกี้ยงด้วยนะคะทีนี้แม่ย่าไพรีท่านยังไม่รับปากว่าจะมาแต่ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านจำศีลอยู่ที่โน่นนะคะ ก็ ก็คงจะประมาณท่านท่านบอกว่าปีหนึ่ง ก็สิ้นปีแล้วสาวดำก็จะได้ขอ อนุญาตท่านถามท่านอีกนะคะว่ายกยกศาลให้แม่ย่าไพรีที่นี่ ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีสาวดำไม่ได้ไปที่ศรีสะเกษอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ ท่านก็ บอกว่าตอนนี้ท่านจำศีลอยู่แล้วก็ที่ท่านมาหาพระอาจารย์แป๊บเดียวนั่นก็คือท่านเป็นห่วงแล้วก็มาบอกความจริงนะคะว่าทำไม เลขถึงไม่เข้าเพราะโดนปิด ท่านปิดโชคปิดโชคปิดลาภสาวดำก็ไม่เคยเลยนะคะที่จะไม่ถูกหวยนะคะ เอฟ ซี ของสาวดำก็ไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่ามันก็จะมีอะไรปิดอยู่อย่างเงี้ยละค่ะก็เลยเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด นะคะอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งว่าสาวดำพูดมาก อันนี้เฉพาะคนที่ต้องการรับรู้เรื่องความเป็นมาของศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้และปู่เกี้ยง และ ความเป็นมาของสาวดำนะคะแล้วก็ความเป็นมาของพระน้องกับพระหลานนะคะ สำหรับคนที่ติดตามสาวดำด้วยความจริงใจอยากจะรู้เรื่องราวด้วยความจริงใจว่าไปยังไงมายังไงอะไรยังไงเนี่ย นะคะก็ก็คงจะได้ฟังกันละเอียดทุกทุกคลิปไปแหละเนาะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านได้รับทราบตามนี้นะคะ ค่ะแล้วเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ซึ่งอาอาจารย์นะคะท่านก็ได้ลงทำนะคะคือคือท่านไม่ได้ตั้งใจลงทำนะคะคือว่าหลายๆท่านก็ถามมาว่า ทำไมให้ปู่ปู่ลงลงทำเพราะว่าปู่สูบบุหรี่ เป็นห่วงปู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะขอทำความเข้าใจนิดนึงคือสาวดำไม่มีสิทธิ์จะที่จะไปบอกพระอาจารย์หรือบอกอาจารย์พ่อปู่สามแปดแปดหรือพระหลานนี่ให้ไปลงทำที่ไหนเราไม่มีสิทธิ์นะคะ เป็นเป็นการ ที่ท่านไปตรงไหนตรงไหนนั่นก็ล้วนแล้วแต่ล้วนแล้วแต่พ่อปู่ ศรีสุโธนะคะและพ่อปู่ ฤาษีร้อยแปดองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่ทุกๆพระองค์ที่ท่าน บอก ให้ไปตรงไหนตรงไหนพระน้องพระหลานหรือพระอาจารย์หรืออาจารย์ที่ท่านอยู่ในผ้าขาวเนี่ยท่านก็ต้องไปตามที่พ่อปู่แม่ย่าท่านบอกให้ไปท่านสั่งให้ไปนะคะไม่ใช่สาวดำไปสั่งพ่อปู่ว่าให้ไปลงทำตรงนี้ให้ไปขอหวยตรงนั้นนะไม่ใช่นะคะ ค่ะคือหลายๆท่านก็คอมเมนต์มานะคะก็เลยทำความเข้าใจนะคะคือสาวดำก็ ก็เป็นลูกศิษย์ท่านเป็นลูกหลานของท่านก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกแล้วเราแล้วสาวดำก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า ตรงไหนมีพ่อปู่แม่ย่าตรงไหนมีภูมิที่ท่านให้ไปเอาเลขเอาหวยเอาเบอร์น่ะสาวดำไม่รู้หรอกค่ะก็ไปตามที่ท่านบอกนั่นแหละค่ะโอเคเนาะเข้าใจกันแล้วเนาะเอ่อ เอฟ ซี ของสาวดำที่น่ารักทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำที่ลงไปนะคะในการให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันค่ะสาวดำก็จะได้มีกำลังใจไม่ว่าจะทำสูตรหวยฮานอยหรือทำสูตรหวยใหญ่นะคะ คนที่ทำสูตรได้ มันก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นนะคะก็คำนวณออกมาแต่ละ แต่ละงวดก็ต้องการให้ถูกทั้งนั้นล่ะค่ะมันก็จะมีถูกบ้างผิดบ้างทุกๆอาจารย์ล่ะค่ะทุกๆคนที่ทำสูตรหวยเป็นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราชอบซื้อเราชอบเสี่ยงเราก็ถึงได้มาอยู่ในในช่องหวยเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันบางท่านพอไม่ถูกงวดหนึ่งสองงวดก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะถ้าท่านคิดอย่างนั้นแล้วท่านจะไม่มีโอกาสได้โชคได้ลาภเลยนะคะ ค่ะก็ขอบอกทุกท่านแล้วเมื่อคืนนี้นะคะอาจารย์ท่านก็มีพ่อปู่ พ่อปู่มาลงล่างนะคะคือคือคือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือสาวดำนี่ก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้หรอกค่ะเราอยากจะให้ อ่าพ่อปู่แม่ย่าที่ไหนๆมามาเข้า ลงมาลงตัวเรานี่เราก็ทำไม่ได้นะคะถ้าไม่มีบุญวาสนานะคะ ต้องมีบารมีค่ะต้องมีบุญวาสนาต้องมีบุญบารมีมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติตั้งแต่อดีตชาติคือติดตัวมาตั้งแต่วันเกิด โน่นนะคะคนที่มีคนที่รู้แจ้งเห็นจริงมีหูทิพตาทิพย์เรียกว่าหูทิพตาทิพย์คือเป็นกายละเอียดเป็นเป็นจิตละเอียดนะคะสติละเอียดนะคะนะคะก็เมื่อคืนนี้ ก็มี พ่อปู่ ญาพ่อปู่นะคะญาพ่อปู่พุทธชงนะคะกับแม่ย่า ไพแก้วแม่ย่าไพแก้ว ไพแก้วนะคะอ่าไม่ใช่ไพเนาะแม่ย่าไพแก้วพ่อปู่พุทธชงค่ะที่ท่านมา มาอ่าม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 าประทับร่างของอาจารย์เมื่อคืนนี้ค่ะ แล้วก็มาบอกตัวเลขค่ะแล้วสาวดำก็เลยบอกว่าให้อาจารย์เขียน เขียนเขียนเขียนให้ เขียนให้สาวดำนะคะเพราะว่าสาวดำ อ่าจะได้ เอ่อจะได้เอาให้แฟนคลับดูนะคะทีนี้อาจารย์ท่านก็เขียนให้แล้วนะคะท่านเขียนให้แล้วค่ะอันนี้ก็เป็น เป็นคลิปที่ได้มา สดๆร้อนๆนะคะท่านเขียนให้ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเลขบนค่ะเจ็ดเจ็ดเก้าเลขบนเลขล่างเจ็ดเก้าท่านผู้ชม เลขล่าง เจ็ดเก้านะนะถ้าให้ท่านให้บนเจ็ดเจ็ดเก้าเลขล่างก็เจ็ดเก้านะคะ ท่านให้แบบนี้ละค่ะซึ่งปู่พุทธชงกับย่าไพ อ่าย่าย่าไพแก้วย่าไพแก้วนะคะ ย่าไพแก้วกับพ่อยาพ่อปู่พุทธชงนะคะ สาวดำก็ก็ไม่ได้รู้จักท่านเหมือนกันนะคะเพราะท่านเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ สาวดำก็จะเอาให้ท่านดูนะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านเขียนให้ค่ะ นะคะ ท่านเนาะแฟนคลับดูนะคะจะได้เห็นด้วยกันเนาะเนี่ยค่ะท่านนี่คือเลขของพ่อปู่พ่อปู่พุทธชงค่ะ พ่อปู่พุทธชงนะคะแม่อ่าแม่ย่าไพไพแก้วนะคะเนี่ยให้เจ็ดเจ็ดเก้า นะคะแล้วก็ให้เลขล่างเจ็ดเก้าเนี่ยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เห็นนะคะเอาแคปไว้นะคะแฟนคลับแคปไว้ค่ะ เนี่ยนะคะสาวสาวดำขับรถนั่งในรถนอนนี่ค่ะ เห็นแล้วเนาะขอให้ท่านโชคดีนะคะนี่ของย่าพ่อปู่พุทธชงนะคะ ย่าไพแก้ว ท่านอยู่สองตายายอยู่ที่ศาลพระภูมิ ค่ะอยู่ที่ศาลพระภูมิท่านมาหา ท่านมาหาพระอาจารย์ค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ ให้แฟนคลับดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นเลขของ พ่อปู่พุทธจงย่าไพแก้วนะคะนี่นะคะ เนี่ยเป็นลายมือของ อาอาจารย์ค่ะเป็นลายมือพ่อปู่สามแปดแปดนะคะที่ท่าน ที่พ่อปู่ พุทธจงกับแม่ย่า ไพแก้วนะคะที่ท่านมา มาประทับมาลงร่างพระอาจารย์เมื่อเมื่อคืนนี้ค่ะ ปู่พุทธจงย่าไพแก้วนะคะเนี่ยค่ะ ให้ให้เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เลขล่างกับเจ็ดเก้านะคะเอาแคปไว้นะคะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า